พี่น้องสุรินทร์หิวข้าวหรือยังครับรออีกนิดเดียวครับรออีกนิดเดียวครับ อาจจะลงแล้วครับจะลงแล้วในรูปแบบจะลงแล้วครับ ขอเสียงตบมือครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบของการลาแล้วนะครับ กำลังจะลงแล้วกำลังจะลง จะลงเร็วหรือลูกกูจะไม่ได้รางวัล <laughs> ต้องการหน่อย นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านสง่า ศรีรามนะครับได้มอบรางวัลให้กับนักแสดงขอบพระคุณโรงเรียนวัดหนองไม้แก่นอยู่ไหมครับ แสดงตัวหน่อยครับ เก่งมากนะครับขอบพระคุณ เริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยท่านผอ.ประดับตีกองแตกจนวัดไม่หวั่นไหวเพราะตีเอง ตีไม่เข้าท่าแล้วดินโยนทิ้งไปที่แตกเพราะอย่างนี้ หนักใจไหมครับท่านผอ.เขตครับท่านผอ.เขตอยู่ที่นี่เต้นกองกาวเป็นนะครับ <laughs> จะหนักใจไหมเนี่ยจะให้การบ้านมากไปหรือเปล่าเนี่ยครับ พี่น้องชาวสุรินทร์ นะครับท่านผอ.เขตสุรินทร์เขต1และพี่น้องที่เคารพ ประการสำคัญในการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2เราได้
เชิญดูได้นะครับเชิญดูได้นะครับท่านเชิญทางนี้ได้ไหมลูกทางนี้ได้ไหมทางนี้ได้ไหมเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ นำโดยท่านผอ.กัณพัฒน์ทองเพชรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองไผ่แก่น
ขยับมาตรงนี้หน่อยขยับมาตรงนี้หน่อย <laughs>